เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน GO GO Muffin นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกการทำค่า stat end game นะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยสายเติมก็คงจะเก่งกว่ามีเยอะก็คือค่า Cri ทักษะ 50 50 speed 50 mastery 50 นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Cri damage 300 แต่มีก็ยังไม่ถึงอยู่ 2 ค่านะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะบอกวิธีไกด์การเพิ่มพลังครับ สายฟรีสายเติมน้อย1ล้าน6ขึ้น อัพได้แน่นอนนะครับ นี่มีก็อยู่ที่1ล้าน7นะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้แหละล้าน5ล้าน6ล้าน7อะเนาะ คือมันเป็นแนวทางเดียวกันแหละ มาดูส่วน skill ก่อนเลยครับ ก็พยายามใส่ skill ให้ตรง ใส่ skill ให้ตรงกับอาชีพที่เราต้องเล่นนะครับ วิธีการดูคือกดคำว่าแนะนำแล้วก็ดู top save เลยก็ได้ หรือว่าจะลอกหมีก็ได้ครับ add ตัวหมีไปก็ได้เนี่ย รหัสมันดูไงวะ <laughs> ลืมหมีลืมแล้วขออภัยวะ นี่ ID ตัวละคร 101881 นะครับ add มาได้นะ ก็ส่งมาให้ดูได้ครับ ก็หมีก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้ว มีอะไรก็ช่วยหมดนะครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ <laughs> โอ้หมีก็ไม่ได้สายเติมเยอะบางทีให้หมีเป็นแปลกมังกรมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอะใช่ไหม เพราะฉะนั้น skill เนี่ยเราควรเป็น skill ทองครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เป็น5ดาวได้5ดาวทองได้ก็ดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาชีพอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน skill กันถ้าไม่ใช่สายสุลต่านหมีว่าแม่หมีไม่แนะนำนะ เอาแค่ที่เราพอมีก็พอ เอาที่ว่าเรามีเล่นได้ก็พอแล้ว จริงๆอ่ะ เราได้เป็นสายสุลต่านที่เขาจะ5ดาวทองหมด แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอาชีพก็ไปเล่น skill ใหม่เขาค่อยทำใหม่โอ้หมีว่าเปลืองไม่คุ้มอ่ะ แต่ถึงเราอัพไปแล้วเราไม่ได้ใช้มันก็ได้ค่าพลังอยู่ดีมันอยู่ในคลังสินค้าคลัง skill เราคลังสินค้าก็แย่ละ โอ้ยหมีเพิ่งจะเริ่มหายหวัดแล้วเนี่ยหนักมากนะนี่เกือบตายแล้วเนี่ย2 อาทิตย์เนี้ยอันนี้ไปโรงพยาบาล3 รอบได้มั้ง โอ้โหต้องฉีดยาไม่รู้กี่เข็มมาถึงจะดีขึ้น ต่อไปเป็นในส่วนปังแมวนะครับปังแมวก็จะเป็นในส่วนบวกการบวก status ต่างๆเห็นไหมมีบวกค่าฮิตบวกคัสสา mastery ก็ พยายามให้ ถ้าทำมีก็อันแรกเนี่ยเอาเป็นตัวตั้งครับ ตัวตั้งก็เอาเป็นในนี่เลย skill ของเจ้าพิงชีตนะครับ เพราะว่ามันดีสุดณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆดู step แรกเสร็จเพื่อนๆดู step 2ต่อ step 2ก็ดูเอาเซตให้มันเหมือนกันสักอย่างหนึ่งอย่างของมีจะเอาทนทานทำไมใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะธนูมันจะเล่นเป็นธาตุเงาแล้วก็คือธาตุมืดนะครับ ก็เลยทำทนทานไป สายฟรีสายเติมน้อยต้องวางแผนนะครับ จะแบบไปทำนู่นทำนี่มั่วไม่ได้นะพอถึงเวลาเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวเหนื่อยแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติ skill 1กับ skill 3เนี่ยหน้ากับหลังเนี่ยหน้ากับหางเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกลงกันได้ก็ดีครับ แต่ก็ค่อนข้างยากอยู่ก็ สู้ๆครับ ก็พยายามอัพปังแมวให้เลเวลเยอะที่สุดแล้วก็อย่าลืมอัพไอ้นี่ด้วยครับประเมินก็คือเอาตัวซ้ำมากินอย่างพิงชีสก็หายพิงชีสมากินอย่างนั้นนะครับ มันไม่ได้จบแค่ฟ้านะเดี๋ยวมีม่วงเดี๋ยวมีทองไปเรื่อยๆนะครับก็จะบวก status ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ต่อไปเป็นในส่วน item ครับ ของใส่ option ต่างๆเห็นไหมถ้าเราจะทำท่าทักษะ speed 50 หรืออะไรก็ต้องใช้พวกนี้หมดครับเป็นไปได้พวกนี้ควรจะเป็นค่าสอดคล้องกับตัวเราให้หมดเลยอย่างเช่นอ้าว เราก็ต้องเป็นในส่วนค่า cri ทักษะ speed แล้วก็ cri damage 4ค่านี้ควรต้องโฟกัสให้เยอะที่สุดแล้วก็ลองมาสุดท้ายก็ mastery ค่าฮิตก็ค่าฮิตมีเหลือ93แล้ววะปกติมีก็100มีน่าจะเปลี่ยนของแล้วลืมเปลี่ยนค่าฮิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่าฮิตพยายามเอายังต่ำก็สัก900-800นึงอะเพราะว่าดันส่วนใหญ่มันก็ ใช้ในการตีนะครับประมาณ100นึงไอตัวนี้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ตัวนี้93เองว่ะถ้า93หมีก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองครับประมาณนี้นะ คือเราดูดันน่ะดันมันบอกเท่าไหร่เราก็เอาประมาณนั้นนะครับ เบ็ดเฉลี่ยก็ประมาณ93ถึง100แต่ว่าช่วงที่เรา up level ช่วงนี้มัน up level ไวอ่ะเวลา up level ค่าฮิตมันจะลดไว มันก็อาจจะทำให้เราต้องพยายามดันค่าฮิตด้วยนะครับประมาณนี้ ค่า status ที่หมีบอกไม่ได้แต่อย่างที่หมีบอกให้เน้น4ค่าครับทักษะ cri แล้วก็ speed แม่น cri damage ไม่มีในตรงนี้นะ แล้วก็ลองมาล่างอันสุดท้ายก็คือ mastery พยายามทุกชิ้นเลยครับที่มันมี option พวกนี้พยายามเปลี่ยนโอ้ยอันนี้หมีเปลี่ยนหมวกยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยครับว่าแล้วทำไมมัน เดี๋ยวมีขออนุญาตรีให้ดูเลยแล้วกันครับ โอ้วันนี้มีค่าหลบอะแต่เอาไปก่อนก็ได้แม่นน้อยอะ อันนี้ใช้ได้อยู่ทักษะ mastery แต่ว่าเป็นไปได้ก็ คือเพื่อนๆต้องดูอะว่าเพื่อนๆขาดค่าอะไรเพื่อนๆก็เอาครับให้มัน50ให้หมด นี่มีขาด cri แล้ว เดี๋ยวเอา cri 50ก่อน แต่จริงๆอันนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ mastery แต่ถ้าอันนี้จะเอาดีๆจริงๆหรือว่าต้อง mastery ออกแล้วเป็นค่า cri จะดีมากเลย แต่ความเป็นจริงเวลาเรารีมันก็ยากไงมันไม่ได้แบบ ได้แบบ 100% แน่นอนใช่ไหมอ่ะอันนี้แหละ cri คือบางทีเรารีเราจะให้กดแบบให้ option ตามใจสั่งมันไม่ได้หรอกครับบางทีรีเป็นร้อยก็ไม่ออกนะครับ mastery cri speed ก็จริงๆ40ก็โอเคนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มีเห็นเขาเล่น50กันหมดเลยนะครับ อาจจะทำยากสำหรับสายฟรีแต่ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็ทำได้ครับ โอ้โหแล้วไอหินเวนตะไลนี่ใช้ทีละ16,000เลยนะ โอ้โห โอ้โหเห็นไหมมันออกยากนะจะออก3ค่าที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ งั้นจุดก่อนครับ ส่วนเสื้อ ส่วนเสื้อไม่เป็นไรครับ เสื้อไม่เป็นไร แต่ว่าถุงมือต้องเอา off นะ ก็เอาเป็นขี้แม่นยำทักษะ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆขาดอะเพื่อนๆขาดด้านไหนก็จัดการไปนะครับ นี่ mastery ทักษะพยายามเน้นอะแต่ mastery เอาไว้อันสุดท้ายเลยนะ เน้น ทักษะคีแม่นยำ แล้วก็ speed 4อันนี้ควรเน้นที่สุดครับ รองเท้าไม่มี off ไม่เป็นไรครับ นี่แหวน อันนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องรีครับ อันนี้ใช้ได้แล้วถือว่าดีแล้วประมาณนี้นะครับ อันนี้จบเป็นส่วนของใส่ ถ้าจะเอาพลังเยอะๆก็ให้ใส่เซตเก่า เซตเก่ามันได้ค่าพลังเยอะกว่าเห็นว่าธนูบวกมากกว่า10,000แต่สุดท้ายถ้าเซตใหม่ เซตใหม่ขั้นประมาณ13อ่ะมันก็ประมาณธนู17แล้ว แต่ว่าหมีขี้เกียจนะหมีว่าใส่เป็นเซต6นี้มันแรงกว่าหมีก็เลยเอาเลยขี้เกียจเพราะมาได้ค่า cri damage ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพขั้นของประมาณสัก5ถึง8ถึง9แล้วก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้ประมาณนี้นะครับ บางแมวพูดแล้วต่อไปเป็นในส่วน mastery นะครับ เอ้ยเป็นส่วนสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ตอนนี้มีเอาฮัสกี้ขึ้นมาเลย แต่ว่าบางคนอาจจะใช้เป็นในส่วนอาปาก้าถ้าอัพดาวทอง 5 4 ขึ้นไปนะอาปาก้าเอ้ยโทปี้อ่ะดีกว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปใส่ฮัสกี้ก็เลยขอแนะนำว่าเอาฮัสกี้ขึ้นเป็นหลักแล้วก็เวลาได้เศษอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอัพตัวอื่นครับรออัพฮัสกี้ให้ดาวทองเดี๋ยวแค่นี้ก็เก่งแล้วเสร็จแล้วก็ไปอย่าลืมมาเปลี่ยนสติกเกอร์แต่ว่าในช่วงถ้าเกิดฮัสกี้ยังไม่เป็นดาวทองหมียังไม่แนะนำนะ ใช้เศษกาวเนี่ยจากกิจกรรมแรกเอาครับพยายามเปิด สุ่มให้ได้สติกเกอร์ทองค่อนข้างยากนะแต่ก็ต้องเอาให้ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดดาวเท่ากันสัตว์ทองมันก็เก่งกว่าสัตว์ม่วงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนสมบัติลับสมบัติลับนี่ไม่รู้นะของสำหรับหมีก็พยายามอ่ะให้มันเป็น6 6 6 6ให้หมดแต่อย่างน้อยทุกชิ้นน่ะแต่6ถึง9มันอาจจะใช้หินเยอะหมีก็เลยคิดว่าในช่วงที่มันเปิดมิติเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆพยายามเปิดให้ครบให้หมดครับแล้วก็พยายามอัพขั้น6ให้หมดแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเซตหนึ่งเพื่อนๆไม่เปิดเนี่ยมันหายพลังไปเยอะนะเนี่ยหมีก็ยังเปิดไม่ครบเลยเดี๋ยวก็ต้องพยายามเปิดนะครับ ต่อไปในส่วนพรสวรรค์อัพค่าพลังอะไรไปก็ได้ครับมันได้พลังต่อสู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา status ใช่ไหมทำท่าคาสา speed อะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆก็ต้องดูครับว่าเพื่อนๆขาดค่าอะไรแต่ว่าปกติที่หมีเล่นที่เห็นเขาเล่นกันก็เล่นเนี่ยน้ำค้างไปฝั่งขวาซะมากกว่าถ้าเกิดไปตีมังกรก็ฝั่งซ้ายถ้าเป็น Active ก็อัพแค่4ขั้นพอแล้วก็ไปลงทักษะครับ เนี่ยเอาขั้นสุดท้ายเลยแต่ว่าบางคนอาจจะเอาเป็นในส่วน cri damage ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะชอบอันไหนก็แบบนั้นไปก็ได้ แต่จริงๆ cri damage จะสำคัญกว่า cri damage มันหายากกว่านะครับประมาณนี้แต่ว่าหมีลองทักษะมันแรงกว่าหมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ วันนี้ก็พยายามลองอยู่นะ ต่อไปเป็นในส่วนเมโลมอนนะครับ เมโลมอนเนี่ยเอาพูดจริงๆนะจุดความแตกต่างเลยของหมีกับบางคนอย่างเงี้ยบางคนเขาสามารถอัพตรงนี้ครับเนี่ยอัพ passive ของสัตว์อย่างเงี้ยไป ขั้นดาวทองได้ตรงนี้เห็นปะ ส่วนใหญ่เขาจะไปประมาณดาวทอง2กันที่มีเห็นเขาเล่นกันแล้วนะแล้วก็ค่อยไปอัพ passive พวกนี้ลองมาเนี่ยให้เลเวล5เลเวล6คือหมีจะบอกว่านี่จุดแตกต่างเลยบางทีหมีไปเจอคนที่พลังเยอะพอๆกันแต่เขามีตรงนี้4 5หมีก็แพ้นะเพราะนั้นการที่จะอัพเมโลมอนให้ทรงประสิทธิภาพก็คือให้ลงที่ เจ้าสุนัขปีศาจตัวแรกก่อนเลยครับแล้วก็พยายามเปิดตัวซ้ำของเขาให้ได้จะเป็นกิจกรรมอะไรก็ควรพยายามหาพยายามอัพให้ได้ถึงประมาณ2ดาวทองแค่นี้ครับก็เก่งแล้ว แล้วก็อย่าลืมอัพ passive 3 skill นี้ให้สักเลเวล4เลเวล5อันนี้หมีก็แพ้บ่อยนะคนพลังเท่ากันแต่ตรงนี้เขาไป4ไป5ตรงนี้ก็จะแพ้นะตรงนี้โบนัส attack บวกเยอะ ต่อไปเป็นส่วนการอัพค่าพลังนะครับแล้วก็เป็นในส่วนการเพิ่ม status ต่างๆก็อย่าลืมอัพครับเห็นไหมเลเวล35 12อันถ้าต่อไปก็เป็นเลเวล40 12อันแต่มีไม่แน่ใจว่าหลังจาก40ไปเนี่ยมันจะข้ามไป50เลยมันจะไม่มี45ไอ้ตรงนี้เราอาจจะอัพเป็นเฉพาะทางแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดู top save แล้วกันครับ มาดู top save จะเข้าใจง่ายกว่า โอ้โหเขาจะครองโลก โอ้โหม้า rainbow เขาไอ้นี่แล้วเหรอทองเขาเหรอโคตรไวเลยอะเปิดยังไงครับพี่เนี่ย อ๋อใช้เป็นเรื่อง cooldown แล้วด้วยเดี๋ยวนี้จริงๆเรื่อง cooldown ก็ดีนะหมีว่าเดี๋ยวไปใช้เรื่อง cooldown บ้างดีกว่าเพราะว่า status จริงๆตอนนี้มันก็ตันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง passive มากแล้วไงถูกไหม เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ หมีจะดูอะไรวะ <laughs> ขออภัยยังมึนอยู่นะตอนนี้ <laughs> ยังมึนอยู่แต่ยังกลับมาได้นะครับนี่ สรุปสุดท้ายตอนนี้ก็คืออัพแค่40ครับแล้วก็อาจจะไปอัพแต่ cri damage ยาวอันแรกไปเลยนะเท่าที่ดูนะครับโอ้ที่เขายังไม่40หมดเลยนะเนี่ยขนาด top save นะ ขนาดที่1ใน save นะครับเนี่ยโอ้โหแล้วอย่างเราเติมน้อยๆนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะถึงหรือเปล่า อ๋อนี่ไงชัดเจนแล้วครับ หมีสรุปให้ฟังนะเท่าที่มีเห็น top save เล่นนะก็คือบางคนเขาอัพแค่40ครับทุกเมโลมอนเสร็จแล้วก็ไปลงที่อันแรกหมดเลยเอา cri damage เพราะว่า cri damage มันหายากสุดแล้วก็ step นี้ก็ได้ครับตาม top save ก็ได้หรือว่าจะเป็นในส่วน top save คนตะกี้ก็ได้เขาเอา40หมดก่อนแล้วก็ไปลง cri damage อันแรกแค่นี้ครับจบเรียบร้อย สรุปเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับ เทคนิคเพิ่มพลังของหมีหมีก็เคยทำไปเยอะแล้วว่าของหมีหมีไม่มีอะไรนะอันนี้บอกไปก็พยายามรีให้ได้3ได้4ต่อวันแค่นั้นเองครับ บางอันก็2นะแล้วแต่อารมณ์เนี่ยอย่างวันนี้ อารมณ์ได้เพชรเยอะหน่อยก็อักษรรุ่น6วันนี้เปิดได้แค่ 4,000 ไงก็เลยกดไปเพชรฟรี อันนี้ก็ทรัพยากรนะครับ2เห็นไหมแล้วก็วันนี้ได้เยอะก็เลยเอาสัตว์ขี่7ปกติสัตว์ขี่มีแค่ประมาณ 2-3 เองต่อวันอ่ะผลไม้ก็4เนื่องจากมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆมีเพชรเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดเพชรเยอะก็สามารถจัดเพิ่มไปได้นะมันก็ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นแต่ก็ step ของหมีปกติก็2 2 3 3ประมาณนี้นะครับที่หมีเรียเอาไปใช้ได้นะ ไม่ว่ากันกดเร็วกดเร็วกว่าคนอื่นได้มันก็เก่งเร็วกว่าคนอื่นแค่นั้นเองนะครับ อันนี้มีรวมเทคนิคของหมีที่มีรู้ทั้งหมดแล้วเนาะไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรแหละ เดี๋ยวก็รอเปลี่ยนอาชีพนะครับผมโอ้โหธนูรอบนี้น่าจะหล่อมากเลยนะสีม่วงเลย ไม่มีอะไรครับก็อันนี้ก็คือ เทคนิคการเพิ่มค่าทักษะ Cri speed mastery แล้วก็ cri damage 50นะครับแต่ว่า cri damage จะอยู่ที่300แล้วก็ค่าฮิต100ขึ้นไปก็พยายามให้ได้ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็เป็นในส่วนไกด์ค่าเพิ่มพลังนะครับสายฟรีสายเติมน้อยล้าน6ล้าน7แน่นอนก็ลองทำตามหมีได้หมีก็บอกวิธีที่หมีรู้ไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ยังทำอยู่นะยังไงก็ยังทำอยู่แต่ว่าอาจจะแบบเริ่มลดน้อยแล้วเพราะวันที่14นี้ RM เปิดหมีก็ต้องไปลงงานเยอะนะแต่ก็ยังมีอะไรอัปเดตหมีก็ลงเรื่อยๆแหละก็เอาใจ FC GO GO Muffin นะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับเผื่อใครอยากให้ทำไกด์อะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หรือพูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดช่วงนี้หมีไม่ได้ตอบ 2-3 อาทิตย์ต้องขออภัยหมีร่วงจริงๆนะไม่สบายคือแบบ แค่มาทำคลิปอะโอ้โหแค่พูดหัวมันยังมึนเลยมันเล่นไม่ไหวจริงๆอะคือไม่มีเวลาเปิดอ่านคอมเมนต์แล้วก็ในช่วงนี้มันมีไอ้นั่นอะอะไรนะ XX อะไร333อะมันมาผัดใต้คอมเมนต์หมีทุกคอมเมนต์อะลงคลิปนึงไปลงผัด20กว่าเมนต์หมีต้องมานั่งไล่ลงแบบปวดกาบาลมาก แล้ววันหนึ่งหมีลงอยู่ประมาณ 3-5 คลิปก็เลยแบบท้อเลยนะโอ้โหกูโดนไปนี่วันหนึ่งต้องลงประมาณ100กว่าเมนต์อะ5คลิปอะเหนื่อยอะ มานี่นะครับแล้วเจอกันนะครับ